สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม Axie Infinity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้บอท Collab.Land ใน Discord ห้อง Axie ใหญ่ ก็คือมาถึงถ้าเกิดใครอยากก็ไปอ่านใน announcement ก่อนได้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่อ่านก็เข้าไปที่ channel bot command ครับ พอเข้าไปที่ channel bot command ก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ join พอพิมพ์เสร็จมันก็จะมีบอท DM มาหาเรา แล้วก็คลิกไปที่บอทตัวนั้น แล้วมันก็จะส่งลิงก์มาให้เรา เราก็ไปลิงก์ล่าสุดแล้วก็กด yes พอกด yes เสร็จมันก็จะไปที่ Google Chrome หรือว่า Brave หรือว่าเบราว์เซอร์ต่างๆ ที่เราใช้อยู่ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะมีให้กด connect with Axie นะครับ แล้วก็กด connect with Axie แล้วก็เข้าไปใน Axie Marketplace เหมือนปกติ ก็ถ้าเกิดมันถาม seed ก็ให้ออกเลยนะครับ แปลว่าเป็นอันปลอม อันนี้ที่เราจะใช้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็แค่ต้อง login Axie เหมือนเวลาเราจะ login เข้า Marketplace รอบนึง แค่นั้นเลยครับ ก็กด login with Ronin นะครับ หรือใครผูก MetaMask ไว้แล้วก็ login กับ MetaMask ก็ได้ แล้วก็ต้อง make sure ว่าเป็น ID จริงๆของเรานะครับ ก็คือ ID หลักเรา เพราะว่า 1 ID สามารถ connect ได้ Discord 1 อันแค่นั้นครับ อันนี้ผมใช้ Trezor เวลาผม login ผมก็ต้อง connect กับ Trezor เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องใช้ Trezor ก็ง่ายดี ก็เสร็จแล้วนะครับ มันเข้า Marketplace เข้ามาแล้วมันก็เขียนว่า wallet connected please go close this page แล้วก็ไปที่ Collab.Land bot ก็เดี๋ยวไปที่ Discord นะครับ นี่ครับมาแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครเข้าไปดูในห้องใหญ่ เราก็จะเห็น role ของเรา ก็เข้าไปที่ห้องใหญ่แล้วก็ message ของเราอันไหนก็ได้ คลิกขวา แล้วก็จะมี role Axie Collector Lunacian แล้วก็ Ronin Link นะครับสำหรับใครที่ connect เสร็จแล้ว ก็วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ตอนนี้ไอ้ role Ronin Link กับ Lunacian มันยังไม่ค่อยมีประกาศว่าจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ แค่ไว้ validate คนเฉยๆ แต่ในอนาคตผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะ integrate อะไรมามากขึ้นสำหรับ Discord คนที่มี Axie 3 ตัวจริงๆ ถึงจะเข้าได้อะไรพวกนั้นแหละครับ ก็ connect ไว้ก่อนก็ดีกว่า จะได้ตอนอนาคตไม่ต้องมายุ่งอีกทีหนึ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ